السلام عليكم ลฮิร็อบบิลอาลามีน วัลอากิบะตุลิลมุตตะกีน วะลาอุดวานะอิลลาอะลัซซอลิมีน ศอลาตุวัสสลามุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิ วะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลาเยามิดดีน ฟะกอดกอลัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีม อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนะมายุวัฟฟัสซอบิรูนะอัจเราะฮุมบิฆอยริฮิซาบ ศอดะกัลลอฮุลอะซีม พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน พี่น้องที่รับชมรับฟังอยู่หน้าเวทีและทางเพจก้าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยา ในค่ำคืนนี้ เป็นค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งในหมู่บ้านของเรา ที่มีการจัดกิจกรรมงานการกุศลพี่น้องในค่ำคืนนี้ กับผมเองนะ ก็อาศัยอยู่ที่นี่ และก็รับปากกับพี่น้องว่า อามานะห์นะ คืนนี้จะต้องมาให้ได้ ก็ขอใช้เวลาบนเวทีตรงนี้ไม่นานพี่น้องครับ สักประมาณ 3 ถึง 40 นาทีนะ ที่จะมาพูดคุย มาเสนอแนะความรู้ศาสนาแก่เราท่านทั้งหลาย ผมเชื่อแน่เหลือเกินพี่น้องครับ เราจะมียศถาบรรดาศักดิ์ เราจะมีความร่ำรวย เราจะมีเกียรติบนโลกดุนยาเนี่ย แต่ที่แน่นอนเหลือเกิน สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ปล่อยนั่นก็คือ การอำลาโลกนี้ไปสู่อาลัมบารซัค และก็ไปสู่โลกอาคิเราะห์โลกหน้าเนี่ย ช่วงวัยชีวิตของคนเราพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องสังเกตเนี่ยนะ วัยเยาวชนบุตรหลานของเรานี่คือวัยนี้คือวัยที่สนุกสนาน ถัดไปพี่น้องเข้าในช่วงสู่วัยรุ่น ก็อีกรูปแบบหนึ่ง วัยทำงานพี่น้องครับ ก็อีกรูปแบบหนึ่ง แต่พอเลยอายุ 40 ไปแล้วเนี่ย เหมือนดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ มันบะละฆอ อัรบะอีนะ ซะนะห์ คนที่มีอายุถึง 40 ปีพี่น้อง ฟะลัมยักลิบะ ค็อยรุฮู ชัรเราะฮู แต่ความดีของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาชนะความชั่วของเขาได้เนี่ย คนนี้พี่น้องครับ ท่านนบีได้บอกเอาไว้ว่า เป็นผู้ที่ขาดทุนในความหมายหะดีษ เป็นผู้ที่ขาดทุนในดุนยาและโลกอาคิเราะห์ ก็จากหัวข้อที่ได้รับมาเนี่ย ให้พูดคุยทำความเข้าใจกับพี่น้องนั่นก็คือ เกี่ยวกับคุณค่านะของการซอดาเกาะห์ ของการทำคุณงามความดี เช่นเดียวกันในค่ำคืนนี้เนี่ย ด้านพี่น้องที่มาร่วมงานการกุศลก็ดี พี่น้องที่โอนมาก็ดี ที่ฝากมาก็ดี ที่ไม่ได้มาเนี่ย ด้านล้วนแล้วแต่มีเป้าหมายพี่น้องครับ คือทำซอดาเกาะห์ความดีไปสู่ในโลกอาคิเราะห์ แต่ทั้งนั้นและทั้งนี้ แต่ผลบุญซอดาเกาะห์ความดีของเราพี่น้องครับ อยากจะหยิบยกถอดมาจากบทเรียนในช่วงเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากที่เราได้ผ่านพ้นในช่วงการถือศีลอดเดือนรอมฎอนพี่น้องครับ มีอะไรดีๆ มากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ถ้าหากว่าเราหยุดและก็สังเกตและก็นึกคิด สิ่งที่ได้จากเดือนรอมฎอนพี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดสามารถที่จะนำไปใช้ได้ เป็นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือ อัสซอบรุ ความอดทน ทำไมพี่น้องคุณค่าของการซอบาร์ของความอดทนเนี่ย เป็นหัวใจหลักของการดำเนินชีวิตของเรานะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะเป็นพ่อแม่ เราอยู่ในสถานะเป็นลูก เราอยู่ในสถานะใดก็ตามพี่น้องครับ ความอดทนเป็นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านนบีได้พบเจอกับตัวของท่านเอง ถ้าพี่น้องย้อนนึกกลับไปแล้วว่าในช่วงการถือศีลอดเดือนรอมฎอนเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราไว้สิ่งหนึ่งประการหนึ่งพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องคิดเนี่ย มีคุณประโยชน์มากมาย ในหะดีษที่ทุกๆ ท่านคงจะคุ้นหู ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า เมื่อใดเราถือศีลอดเดือนรอมฎอน ในช่วงรอมฎอนพี่น้อง มีคนคนหนึ่งมาด่ากับเรา มีคนคนหนึ่งมาตำหนิเรา เนี่ย ท่านนบีสั่งเช่นไรพี่น้อง ท่านนบีสั่งว่าให้กล่าวบอกแก่คนผู้นั้นให้ได้ยินว่าเรานี่ إني صائم إني صائم แท้จริงแล้วฉันถือบวช ในหะดีษดังกล่าวพี่น้องครับ ต้องการจะสื่อให้เห็นว่า ในการถือศีลอดเดือนรอมฎอนนั้น ฝึกความอดทน เราไม่ได้กินอาหาร เราไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มต่างๆ สิ่งต่างๆ ที่เราประสบนั้น เราถือบวชมาตลอดทั้งวันพี่น้อง แต่เจอปัญหาคนมาดุเรา คนมาด่าเรา มีผู้ที่มาว่าเราเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งให้เรานี่อดทนพี่น้อง วิธีการหรือสิ่งดึงดูดทำให้เราอดทนได้นี่ เพราะถ้าเราไปด่าลบต่อเขา เราไปพูดไม่ดีไม่ร้ายพี่น้องครับ ผลบุญการถือศีลอดของเราที่ผ่านมาตลอดทั้งวันนี้ ถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลบล้าง เพราะในหะดีษดังกล่าวพี่น้อง ถ้าตั้งหน้าพี่น้องตั้งใจในการวิเคราะห์ลึกๆ นิดนึงเนี่ย จะพบเห็นได้ว่าอิบาดัตของเราทุกชิ้นที่จะปลอดภัยประสบความสำเร็จพี่น้องครับ ต้องอาศัยความอดทน เพราะถ้าหากว่าเราถือศีลอดมาพี่น้อง พอเราไปพูดไปด่าลบ เราไม่อดทน แน่นอนผลบุญที่ผ่านมาในการถือศีลอดของเรานั้นถือว่าโมฆะ บาตายเลยก็ถูกทำลายทั้งสิ้น เช่นเดียวกันในหะดีษดังกล่าวพี่น้อง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการจะสื่อว่า ในการดำเนินชีวิตของเราทุกระเบียบนิ้วนั้น คืออาศัยความอดทนนี้ประสบความสำเร็จมากที่สุด ผมยกตัวอย่างกรณี เอาระหว่างสามีภรรยา ก็ต้องอาศัยความอดทน นิ่งไว้เถิดพี่น้องครับ ดีเลิศกว่าที่เราจะพูด ระหว่างพ่อแม่กับลูกเนี่ย บางทีลูกก็ไม่พอใจ พ่อแม่ด่า พ่อแม่ว่า พ่อแม่ตำหนิ ความอดทนก็คือการนิ่ง การไม่พูดตอบโต้เนี่ย อันนี้คือดีที่สุด เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต้องการจะสื่อบอกให้เราได้รับรู้และเข้าใจว่าการซอบาร์ การอดทน การยอมเน่ง การยอมโบ การยอมโง่ ยอมทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เมื่อเราข้ามพ้นอุปสรรคบททดสอบดังกล่าวได้พี่น้อง อินชาอัลลอฮ์ เราจะเห็นคุณค่าความอดทนอย่างมหาศาลในภายภาคหน้า เพราะนี่เป็นแค่เพียงบททดสอบจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น นี่แหละพี่น้อง ถ้าจำได้ ลุกมานฮากิมเนี่ยเคยสอนกับลูกของท่านว่า การพูดเนี่ยมีค่าแค่เพียงเงินเท่านั้นพี่น้องนะ การเน่งนี่นะมีค่าเปรียบเสมือนทองนะ เพราะฉะนั้น อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ว่า إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب แท้จริงแล้วอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้สมบูรณ์เต็มเปี่ยมพี่น้อง แก่บรรดาผู้ที่ซอบาร์อดทนทั้งหลายเนี่ย أجرهم بغير حساب ผลบุญนะ ซึ่งไม่สามารถที่จะคณานับได้ถึงความมาก เช่นเดียวกันจากบทเรียนในเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา สิ่งที่ได้รับมาพี่น้องก็คือการที่เราทำบุญนะ ทำการซอดาเกาะห์เนี่ย มันก็มีปัจจัยนะ องค์ประกอบนี่มากมาย พี่น้องเข้าใจว่า เออ อิแล้วมันยากอะไรเนาะ นะ เราทำบุญนี่หมายความว่ายังเท่าใดเราทำเท่านั้นพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องจะหยุดแค่เพียงว่าวันนี้ฉันได้ทำบุญแล้ว ไอ้นี่ไม่พอเพียงพี่น้อง พี่น้องจะต้องคิดต่อไปเลยว่า ربنا وفقنا لطاعتك وتمم لنا تقصيرنا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين ดุอาสะละฟุสซอเลห์ที่ผมเคยพูดเป็นประจำ ربنا وفقنا لطاعتك พี่น้อง หนึ่งคือทำอย่างไรขอให้อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เตาฟีกแก่เรา เอา อาทิเช่นการทำบุญของพวกเราพี่น้อง อัลลอฮ์ให้เตาฟีกนะ ให้แรงแก่พวกเรา เราสามารถที่จะชักทำบุญได้ وتمم لنا تقصيرنا โอ้อัลลอฮ์ ความบกพร่องขอให้อัลลอฮ์จงทำให้สมบูรณ์ด้วย พี่น้องจะต้องมาเช็คพิจารณาว่าในการทำบุญของเรานั้นๆ นะ บกพร่องตรงไหนบ้าง และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้พี่น้อง وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين โอ้อัลลอฮ์ ท่านจงรับด้วยเถิด หลายๆ ท่านพี่น้องที่รักทุกท่านครับ นะ เราเพียงแต่ว่าให้ได้เราได้ทำบุญ พี่น้องว่าก็อิ่มเอิบใจแล้ว จริงๆ สิ่งที่เราจะต้องมาคำนึงพี่น้องครับ ก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรับหรือไม่นะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ว่าสำคัญมากๆ นะ เหมือนกับพี่น้องปลูกทุเรียนนี่ไม่ใช่ยาก บางคน 10 ไร่ บางคน 20 ไร่ พี่น้องนะ บ่ายๆ นะ ซื้อพันธุ์มาถึงปั๊บ ขุดหลุมแล้วก็ฝัง ถามว่ายากตอนไหนพี่น้องครับ ยากตอนที่ดูแลรักษา ไม่แลช่วงนี้พี่น้องบ่นกันหลอดบ้านหลอดเมืองของฉัน เสียงว่าดอกตายแห้งติดต้น บางคนว่าเป็นโรคแล้วก็ตายแห้งติดต้น น้ำที่ขุดแล้วก็ไม่พอ พอทำท่าที่เป็นดอกพี่น้อง โคนเป็นเชื้อรา เพราะนั้นไอ้การปลูกนี่ไม่ได้ยากเลยพี่น้อง ซื้อพันธุ์มาต้น 100 200 300 ขุดหลุมแล้วก็ฝัง แต่การดูแลรักษาบำรุงกว่าที่จะได้ผลผลิตพี่น้องครับ ไอ้นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เอาผมยกตัวอย่างมีคนสองคนพี่น้อง พี่น้องลองคิดเลย คนคนหนึ่งหมายความว่าทำอิบาดัตมาก เขาว่าซอดาเกาะห์ก็ทำ เขาว่าละหมาดก็ทำ เขาว่าถือบวชก็ทำ เขาว่าอะไรก็หมายความว่าทำโรนาเลยพี่น้อง แต่ไม่ดูแลไม่รักษา คนคนนี้พี่น้องถ้าเปรียบแล้วเหมือนกับเขาว่าลองกองราคาแพงหาปลูก มะนาวแพงลาเลยว่าพี่น้องนะ โลไม่ใช่สัก 20 30 แล้วขึ้นมาโล 70-80 โล 100 หาปลูกมะนาว เขาว่าลองกองแพงพี่น้อง หาปลูกลองกอง มังคุดโล 180 โล 200 หาปลูกมังคุด ปลูกทิ้งพี่น้องนะ เต็มหมดทั้งสวน 10 ไร่ หมายความว่า ระบบน้ำดูแลพันพรือไม่มี ปุ๋ยใส่พันพรือไม่มี พี่น้องไปแลเถิดว่าผลผลิตที่จะได้รับนี่ล้มเหลว แต่อีกคนหนึ่งพี่น้องนะ ปลูกไม่กี่ต้น ได้ต้นทุเรียนก็สักต้นสองต้น มังคุดสักต้นสองต้นนะ แต่น้ำพี่น้องรดถึง ปุ๋ยใส่ถึง แต่งกิ่งดูแล แน่นอนเหลือเกินพี่น้อง คนที่ดูแลรักษาบำรุงเนี่ย ได้รับผลผลิตอย่างแน่นอน เช่นเดียวกันกับอิบาดัตของเราท่านทั้งหลายพี่น้องที่เราทำกันปัจจุบันเนี่ย อยากจะสื่อให้พี่น้องทุกท่านและก็ตัวผมเองเนี่ย ให้มันตกผลึกอยู่ในจิตใจที่ลึกๆ ของพวกเราพี่น้อง มันฝังอยู่ในเมล็ดเม็ดเลือดของพวกเรา เหมือนที่ผมเกริ่นไปข้างต้นๆ ว่าเราจะอยู่ในฐานะไหน ตำแหน่งไหน เกียรติยศสูงส่งขนาดไหน ร่ำรวยขนาดไหน อะไรก็ตามแต่พี่น้อง แต่ลึกๆ ในใจของเรานั้น วันหนึ่งเราเสียชีวิตกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อายุไม่ได้เป็นเกณฑ์พี่น้อง แต่ความรู้สึกของเราว่า เอ๊ะ ฉันมัน 20 หวาเลยไม่พรือ เอ๊ะ 30 หวาๆ เพิ่งขึ้นเลข 3 เอ๊ะ น่าจะไม่พรือ ไปตามหลังกันเป็นญาณพี่น้อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชุมชนบ้านเราที่เกิดขึ้น เพิ่งสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ พี่น้องก็ประสบอยู่ เมื่อถึงเวลานั้นแล้วพี่น้องครับ อะไรบ้างที่ได้ไปครับพวกเรานี่ ก็คืออิบาดัตที่เราทำ การซอดาเกาะห์ที่เราทำ ถูกต้องตามหลักการศาสนา ถึงเราดูแลบำรุงรักษาโดยถูกต้องตามหลักการศาสนา นั่นคือสิ่งที่เหลือติดตัวไปกับเรา ผลบุญในวันอาคิเราะห์พี่น้องครับ ถึงแม้จะนิดหนึ่งนี่แบ่งกันไม่ได้ หาไม่เคยให้ ผมเคยพูดแล้วในหลายๆ ครั้งพี่น้อง ระหว่างสามีภรรยาที่รักกันบนโลกดุนยา หมายความว่าตายแทนกันได้บนโลกดุนยาพี่น้อง ระหว่างสามีภรรยาคู่นี้ เคยล้มลุกคลุกคลานกันมาตั้งแต่หนุนลูกรังนายันมาจนกระทั่งเทปูนคอนกรีตนี่พี่น้อง น่าว่ามันรักกันในทั้งดุนยาทั้งอาคิเราะห์พี่น้องเนาะ แต่พอไปในวันอาคิเราะห์พี่น้อง ในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ผลบุญของสามีพี่น้องครับ พอชั่งกันแล้ว ตาชั่งกับความบาปเนี่ย มันปริ่มพริมหนักไปทางบาป ขอผลบุญสักอีดปันจากภรรยานี่ ขอสักอีดเลยฮะ นะ พอถ่วงกันหมายความว่าให้พอได้เท่ากัน ไรไม่ไรก็ได้เข้าชะรอสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หายไหมพี่น้องครับ ไม่หาย ภรรยาเขาบอกว่า ฉันก็ไม่รู้ว่าหนักตาชั่งข้างไหน ฉันก็ไม่รู้ว่าปลอดภัยหรือไม่ นัฟซี นัฟซี ตัวใครตัวมัน ซึ่งเพราะฉะนั้นพี่น้องมาแล้วในค่ำคืนนี้ อย่าหารับเป่าเบียร์ที่เป่าสามีนั่น ไม่ผือฉันปักทำแล้ว ผัวฉันทำแล้ว ไอ้นี่ไม่ได้พี่น้อง รู้มันเนียดให้มั่งไหม ยังที่เป่าเคยกระทำเอาเองพี่น้อง นะ บางคนนี่เก่งพี่น้อง เวลาทำบุญนี่ผมแนะนำเป็นเสมอว่าอย่าทำแล้วเก็บไว้คนเดียว เนียดให้พี่น้อง หยอดป๋องครั้งนี้ ทำบุญครั้งนี้ ยาอัลลอฮ์ ผลบุญนี้นี่ ให้กับป้าของเรา ให้กับม้าของเรา ตรงนี้ผมเน้นเป็นประจำ ถ้าพี่น้องติดตามทางเพจเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย พอเราทำบุญไปแต่ละครั้งพี่น้องครับ พ่อแม่ได้ผลบุญจากเรานี่ เขาเรียกได้ผลบุญที่เขาเกิดเรามา เขาเรียกผลบุญการอุซออิกติยาตของเรา แต่ผลบุญทำการซอดาเกาะห์นี้ได้ไหมพี่น้อง ไอ้นี่ไม่ได้รับแก่พ่อแม่ของเรา อิลลาบินนิยะห์ ยกเว้นเราจะต้องเนียด นี่แหละเรารักพ่อแม่ เราคองพ่อแม่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เราก็เนียดให้ ด้วยเหตุนี้เองพี่น้องครับ ตรงในหะดีษที่พี่น้องคุ้นหูอยู่มากมาย หะดีษบทนี้พี่น้องคุ้นหูอยู่มากมาย ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث ที่ว่านั้นพี่น้อง ทุกอามัลลันจบสิ้นเนาะ นบีว่าถ้าตายแล้วจบ ทำต่อไม่ได้ ยกเว้นสามประการพี่น้อง นะ ยกเว้นสามประการ หนึ่งคือซอดาเกาะห์ที่จาริยะห์ ที่ไหลริน คำว่าซอดาเกาะห์จาริยะห์ที่ไหลรินพี่น้อง เป็นวากัฟก็ได้ เป็นของมุซับบะละห์ซาเบนก็ได้ ได้ละพี่น้อง เช่นยกตัวอย่างเราขุดบ่อน้ำ เราเสียชีวิตไปแล้ว เพื่อนใช้ผลประโยชน์ในบ่อนั้น เราให้ถนนหนทางให้เพื่อนเดิน นี่เข้าในคำว่าซอดาเกาะตินจาริยะห์ เนี่ยเหมือนที่พี่น้องของเราทั้งหลายได้ร่วมกันกระทำในหลายๆ งานการกุศลที่ผ่านมา علم ينتفع به พี่น้อง อิลมูที่ให้ผลประโยชน์ เราสอนเพื่อน เพื่อนสอนต่อไปนะ คืนลบผลประโยชน์มายังเรา เพราะฉะนั้นซอดาเกาะห์จาริยะห์ ตัวนี้สมมุติเราทำไปแล้วพี่น้องได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือว่า علم ينتفع به ถ้าเราไม่พร้อม สุดท้ายที่นบีบอกก็คือ ولد صالح يدعو له คำว่าลูกที่ซอเลห์ที่ขอดุอาให้นี่ จริงๆ ตรงนี้พี่น้องหลายๆ ท่านอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อน โอ้ย ฉันนี่ลูกไม่ซอเลห์เลยเปล่า จริงๆ ในหะดีษพี่น้องครับ ที่นบีบอกคำว่าลูกซอเลห์ขอดุอาแล้วถึงไปยังพ่อแม่เนี่ย อีหาที่ไหนพี่น้องลูกซอเลห์ พี่น้องฟังคำนิยามแล คำว่า อัสซอลิฮู ฮุวะ คนซอเลห์ก็คือ อัลกออิมู บิฮุกูกิลลาฮ์ วะฮุกูกิลอิบาด คนที่ยืนหยัดพี่น้องครับ บิฮุกูกิลลาห์ ปฏิบัติตอบสนองฮักกุลลอฮ์ทั้งหมด การถือบวช การละหมาด สิ่งที่เกี่ยวพันฮักกุลลอฮ์ เขายืนหยัดปฏิบัติทั้งหมด วะฮุกูกิลอิบาด และก็ฮักกุลอาดัม หายากพี่น้อง ด้วยเหตุนี้เอง จุดประสงค์หะดีษดังกล่าวที่นบีบอกก็คือ ให้เป็นลูกนี่พี่น้อง ถึงไม่ซอเลห์ก็ไม่พรือ ขอให้เป็นมุสลิม ขอให้มุมินพี่น้อง ไม่ได้มุรตัดต่อศาสนานะ มันอีกินเหล้า มันอีเมายา มันอีซินาก็ตามแต่พี่น้อง ด้วยสมาตอลูกเนี่ย แค่เพียงสถานะเป็นลูกเนี่ย ยัดดะอูละฮู ขอดุอานี่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ผลประโยชน์ไปยังพ่อแม่ หรือไม่ก็ลูกเป็นสาบับเป็นสาเหตุให้ผู้อื่นนะได้ขอดุอาให้กับพ่อแม่ของเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ในค่ำคืนนี้นะ รับอามานะห์กับพี่น้องแล้วว่านะ มาพบกับพี่น้องนะ อย่างน้อยสุดนะ ก็ได้ถึงมาเนาะ นะ จริงๆ แล้วนะ ตั้งใจจะกลับมากะนอนที่นี่แหละพี่น้องนะ แต่ด้วยมีนะเหตุอันจำเป็นนะ จะต้องกลับหลบลาวนะ ก็ด้วยระยะเวลาอันสั้นนะ ฝากเป็นข้อคิดแก่พี่น้องทุกท่านว่า โลกดุนยาใบนี้พี่น้องครับ เราไม่ได้หยุดคิด พอเราจมไปในงานหนึ่งงานใด เราจมไปกับเรื่องอะไรก็ตามแต่พี่น้อง มันก็เป็นวัฏจักรทำให้เราหมุนเวียนอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าหากพี่น้องหยุดและก็คิดสักนิดหนึ่งว่า ความเร็วของโลกดุนยานี่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดขึ้นมากมาย โรคภัยไข้เจ็บ การเสียชีวิตเนี่ย และก็สิ่งต่างๆ ที่แปลกๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันพี่น้องครับ ผุดขึ้นมามากมาย เป็นสัญญาณส่งให้เราท่านทั้งหลายว่า วันนี้เราเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง تزودوا فإن خير الزاد التقوى อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งว่าให้เราทั้งหลายพี่น้อง เตรียมเสบียงนะ เตรียมเสบียงพี่น้อง เพื่อที่จะเดินทางไปสู่โลกหน้า فإن خير الزاد التقوى นะ เสบียงที่ดีเลิศที่สุด ก็คือความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น การที่เราจะซอดาเกาะห์พี่น้อง ซอดาเกาะห์ด้วยความตักวา ให้มีความอิคลาสนะ บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องจะทำ 20 พี่น้องจะทำ 100 พี่น้องจะทำ 1,000 พี่น้องครับ ขอให้กระทำด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าเพื่อโต๊ะอิหมัม อย่าเพื่อโต๊ะคอตีบ อย่าเพื่อโต๊ะครู อย่าเพื่อนั้นเพื่อนี้พี่น้อง ลิลลาฮิตะอาลา เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนียดด้วยความบริสุทธิ์ว่า เพื่อเป็นเสบียงให้แก่ฉันได้รับในโลกหน้า ทั้งนั้นและทั้งนี้พี่น้อง สมมุติว่า สิ่งที่เราทำมาโดยไม่มีความอิคลาส ผ่านมาหลายงานแล้วพี่น้องว่า ไปเผื่อโต๊ะอิหมัมเสียบ้าง เวลาเขาเก็บก็เกรงใจโต๊ะอิหมัม ลาได้ยายสัก 10 บาทก็หาพอได้ 20 แต่ ณ วันนี้เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ พี่น้องถามว่าแก้ไขได้อย่างไรบ้าง มันมีส่วนหนึ่งของอุลามะพี่น้องครับ บอกว่า ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจมีชีวิตอยู่ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเจตนารมณ์กอซอดย้อนหลังได้ทั้งหมด พี่น้องว่าเบอร์ครั้งสมัยก่อนฉันที่ทำบุญนั้นคือ ทำเนื่องจากให้เพื่อนได้โยว่าเราหรอย ถ้าว่ากินงานหมายความว่าใบ 20 ใบแดงเราไม่ชัก ต้องใบสีม่วง แต่พอผ่านมาเป็น 10 ปี ณ วันนี้พี่น้องถามว่าที่เราทำไปอิบาดัตที่มันไม่บริสุทธิ์ใจนั้น แก้ไขได้อย่างไรบ้างพี่น้อง ดีหวาสูญเปล่าๆ พี่น้องเนี่ย ตักลิดตามอุลามะกลุ่มนี้บอกว่าตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เนียดย้อนลบหลังได้ทั้งหมดพี่น้อง ตั้งแต่เดือนรอมฎอนปีที่ผ่านมา ปีแล้วปีนู้นที่ฉันบวช อันบวชโชว์ดอกนะ บวชโชว์โตตา บวชอวดโตยายดอกว่าไปเลยนะ แต่พอพี่น้องได้ยินค่ำคืนนี้ เปลี่ยนไหมพี่น้อง ยาอัลลอฮ์ ฉันเนียดผิดไปแล้วแหละ ไอ้ถือบวชของฉัน ละหมาดของฉัน อ่านกุรอานของฉัน ฉันทำเพื่อพระองค์แหละนะ ผู้เดียวเท่านั้น อุลามะกลุ่มนี้พี่น้องให้การรองรับว่า นี่แหละเป็นความอิคลาสบริสุทธิ์ใจที่เขาสามารถจะกู้ลบมาได้ ก่อนที่จะสิ้นลมหายใจ แต่ถ้าอุลามะอีกกลุ่มพี่น้องบอกว่าไม่ กะตนอ่านกุรอานจบไปแล้ว ไม่อิคลาสก็จบ อิบาดัตชิ้นนั้นใช้ไม่ได้ ตนถือบวชไปแล้วไม่อิคลาสนะ เมื่อบวชจบไปแล้วก็ใช้ไม่ได้ ถ้าอุลามะกลุ่มนี้พี่น้องเป็นยุมฮูรของอุลามะตึงเปรียเลยหลักการแห่งความอิคลาส แต่นี่เป็นวิธีแก้ไขพี่น้องอย่างน้อย การทำซอดาเกาะห์ของเรา การทำอิบาดัตของเราที่ผ่านมา ซึ่งไม่มีความอิคลาสต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยการเปลี่ยนเนียด เปลี่ยนเจตนารมณ์ สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมด ฉันทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สุดท้ายในค่ำคืนนี้พี่น้องที่รักทุกท่าน ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราท่านทั้งหลายเนี่ย ประสบความสำเร็จ ให้อยู่ในอิบาดัต อยู่ในหลักการศาสนา ถึงแม้ว่าวันนี้เรายังทำไม่ได้พี่น้อง ขอเรื่องความตั้งใจให้มีในหัวใจก่อน ถึงแม้ละหมาดเรายังไม่ครบ แต่นึกอยู่ว่าพยายามที่จะให้ครบ ถึงแม้การถือบวชของเราที่ผ่านมาไม่ครบ แต่มีจิตสำนึกอยู่ว่าฉันเป็นคนมุมิน เป็นคนมุสลิม พยายามที่จะให้ครบ อินชาอัลลอฮ์นะ ถ้าหากเราคิดที่จะเปลี่ยนแปลง แน่นอนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปลี่ยนแปลงนะ ก็ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เตาฟิก ให้ฮิดายัตแก่เราท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จในโลกนี้และโลกหน้า วะบิลลาฮิตเตาฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์